สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ New Vespa นะครับ Sprint 150 LED สีคาลัมโบยอดฮิตนะคันนี้มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะพอนะรุ่นนี้นะครับ สีนี้นะ Sprint 150 ปี 2021 ด้วยคันนี้ผ่อน 4 ปีได้ด้วยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ รถสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ คาลัมโบปี 21 นะ 89,000 บาทนะฮะ ราคาสด ราคาผ่อนดู rate ในคลิปได้เลยนะ ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิปใน TikTok นะฮะ โอเค นี่ประมาณนี้สวยๆเลย ชอบไหมสีเดิม 100% นะครับ ไม่มีเก็บสักจุดเลยนะ เดิมๆมาเลยนะริ้วรอยขนแมวตามการใช้งานทั่วไปนะครับ รถมือสองต้องมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีล้มไม่มีล้มแปะไม่มีชนใดๆนะฮะ โดยรวมสวยนะฮะ เลขไมล์ได้มาที่ 17,000 นะครับ รถมือเดียว กุญแจแท้ได้มา 2 ดอกนะครับ คันนี้งามๆเลย ไฟหน้า LED 2 ชั้น ไฟเลี้ยวซ้ายหน้าหลัง ไฟท้ายไฟเบรกติดไฟเลี้ยวขวา นี่ประมาณนี้นะครับผมสดผ่อนได้นะฮะ รถรอเล่มนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ ติดไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าซื้อสดรอเล่ม แต่ถ้าซื้อผ่อนเอาไปใช้ได้เลยนะครับ 062-8596252 ร้าน Tinvexpa จังหวัดระยอง สวัสดีครับ